และนี่คือต้นมันสายพันธุ์พวงเพชรที่อายุได้ ห้า เดือนแล้ว ตามันก็จะเฮ็ดตอดปอดแตดแปด ส่วนลำต้นก็จะสูงยาวโกโด ดูรวมๆแล้วก็เป็นตาเบิ่งอยู่ ร่องมันของเราก็กว้างเท่ามหาสมุทรแปซิฟิกกว้างแบบสุดลูกหูลูกตา ส่วนดินแตกเขิบที่ทุกคนเห็นอยู่นั้น ไม่ใช่แผ่นดินไหวแต่อย่างใด แต่มันคือหัวมันที่กำลังบุขี้ดินขึ้นมา เพื่อที่จะเพิ่มขนาดหัวของมันเอง เราก็ได้มาลองขุดดูต้นมันที่แตกหานว่าหัวของมันจะเป็นยังไง แต่แล้วเราก็ได้พบว่าหัวของมันก็ได้ดกเหมือนขนหมออ้อย เหมือนอยู่ในป่าอเมซอนอย่างบอกไม่ถูก และขนาดของมันก็ใหญ่ส่ำขวดโสมกับขวดเอ็มร้อยแล้ว คาดว่าอีกบ่โดนก็จะใหญ่ส่ำขวดบักสองซาว เป็นแน่แท้ ต่อมาเราก็ได้โซปุ๋ยที่เราฉีดทางใบ เราไม่ได้ขายแต่อย่างใดแต่แค่โซให้ดูเฉยๆ และเราก็จะลาไปกับสีเสื้ออันหวานแหวว และรอยยิ้มอันเซ็กซี่ของเรา มันช่างร้อนแรงซะเหลือเกิน